เดี๋ยววันนี้นะคะนุกจะพามาชมเอเวอเรสต์ที่เป็นรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนั่นเองค่ะ แต่ว่าการตกแต่งของวันนี้นะคะ ต้องบอกค่ะว่าแต่งแบบใจถึงพึ่งได้นะคะ ไม่จำกัดงบประมาณในการตกแต่งนั่นเองค่ะ ในการแต่งนะเขาแต่งอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวนุกจะพามาดูแต่ละชิ้นเลยค่ะสำหรับด้านหน้าค่ะ อันนี้มีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวกระจังหน้าเป็นชุดของวิกเตอร์เข้ามานั่นเองค่ะ ตัวทรงเนี่ยด้านนอกจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เข้ามาให้ทั้งหมดนะคะ พร้อมกับมีไฟจิ๋วด้านบน 3 จุดเข้ามาให้ค่ะ ในการตกแต่งไฟจิ๋วนะคะ ของเราค่ะจะใช้เป็นตัวเสียบนั่นเองฉะนั้นไม่ได้ตัดต่อสายไฟนะคะ warranty ยังอยู่เต็มครบอย่างเดิมนั่นเองค่ะ ส่วนด้านในค่ะยังมีความเป็นตะแกรงรังผึ้งนะคะ เพราะว่าอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยของเราอยู่ด้านหน้า จะเน้นในเรื่องของการระบายความร้อนนั่นเองค่ะ ฉะนั้นค่ะ ใช้รถยาวๆขับยาวๆนานๆนะคะ ไม่ต้องกลัวในเรื่องของความร้อนค่ะ และส่วนทางด้านนี้ค่ะ จะมากับตัวกระจังหน้านั่นเองค่ะ จะเป็นลักษณะของไฟแบบนี้นะคะ เหมือนตัว U มาให้เลยทั้งสองฝั่งซ้ายขวาค่ะ ต้องบอกว่ามีความสวยและสะดุดตามากๆค่ะ ส่วนตัวไฟหน้าที่เราใช้ค่ะ ใช้เป็นไฟหน้า LED Multi Reflector ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นในรุ่นที่มีการบวกแพ็กเกจแล้ว ฉะนั้นค่ะจะมีระบบเปิดไฟสูงอัจฉริยะเข้ามาให้ด้วยค่ะ ใช้งานกลางคืนนะคะ ต้องบอกว่าสบายหายห่วงค่ะ ไม่จำเป็นต้องตบไฟเองนะ เพราะว่ารถค่ะมีระบบนะคะ การตรวจจับค่ะ แสงนั่นเองค่ะพอเวลาที่มีแสงเข้ามาหรือว่ารถสวนมานะ เขาจะมีการ drop สว่างของตัวไฟสูงให้ค่ะ หลังจากไม่เจอแสงนะ จะติดอัตโนมัตินั่นเองค่ะ พร้อมทั้งนะคะยังเพิ่มความสะดวกสบายค่ะ ในการเปิดปิดไฟหน้าออโต้เข้ามาให้แล้วด้วยนั่นเองค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีเรียบร้อยนะคะ ทั้งหมด 4 จุดแบบนี้นั่นเองค่ะ ระบบความปลอดภัยค่ะมาครบถ้วนค่ะ เพราะว่าเนื่องจากคันนี้มีเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่อย่างครบถ้วนนั่นเองค่ะ ส่วนที่บอกนะคะว่าไม่เน้นประหยัดนะคะ ในเรื่องของการตกแต่งทางด้านนี้เลยนั่นเองค่ะ จะเป็นในเรื่องของตัวช่วงล่างแล้วก็ล้อที่มีการเปลี่ยนค่ะคันนี้นะคะมีการเปลี่ยนค่ะทางด้านในกันนั่นเองค่ะเดี๋ยวนุกให้ดูเป็นชิ้นงานเกินเลยนะคะสำหรับด้านในก่อนเลยค่ะ เห็นไหมเอ่ยสีแดงๆด้านนั้นค่ะ อันนั้นจะเป็นในเรื่องของตัวโช้คกันนั่นเองค่ะคันนี้นะคะมีการเปลี่ยนโช้คเป็นของ Profender ค่ะโมโน 2.0 นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับ sub tank นะคะ ปรับ 8 ระดับค่ะ เท่านั้นไม่พอค่ะ ยังมีปีกนกปรับองศาค่ะ สปริงพร้อม strut ปรับระยะค่ะ แล้วก็ใส่ในเรื่องของตัวลูกหมากกันโคลงมาให้ด้วยค่ะ ปั๊มเบรกที่เราเห็นเลยค่ะของด้านหน้านะคะ ที่เป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ เป็นของตัว Brembo เข้ามาให้ค่ะ พร้อมกับจานเบรกเป็น high carbon ค่ะ ใช้เป็นปั๊มเบรกไฟฟ้าขนาด 20Z นั่นเองค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ จะอยู่ที่ 6 pot ค่ะ แล้วก็ด้านหลังจะอยู่ที่ 4 pot กันนั่นเองค่ะ อันนี้คือความสวยงามสำหรับด้านหน้านะคะ เดี๋ยวนุพามาดูทางด้านหลังกันบ้างค่ะ เพราะคันนี้ด้านหลังนะคะ เนื่องจากเขามีเบรกมือไฟฟ้าค่ะ เราก็จะมีเพิ่มเติมทางด้านนี้เข้ามานั่นเองค่ะ ที่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ระบบความปลอดภัยหรือในเรื่องของการเหยียบเบรกค่ะ ต้องบอกว่ามีระยะที่สั้นมากขึ้นนะคะแม็กและยางค่ะ มีการเปลี่ยนกันมานั่นเองค่ะ คันนี้ค่ะจะใช้แม็กเป็นของเวกค่ะ ลักษณะลายก้านแบบนี้นะคะ และก็ยางที่ใช้ค่ะ จะใช้เป็นตัวโย Open Country AT นั่นเองค่ะ ในการลุยทำได้ดีนะ เพราะเนื่องจากหน้ายางค่ะ เขาจะใช้เป็นหน้ายางแบบแบ่ง 50-50 นะคะ ก็คือลุยได้ด้วย แล้วก็ขับพื้นถนนเรียบได้ด้วยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ มาสวยตามทรงของเขาที่เดียวนะ แต่ด้านหลังค่ะยังมีการตกแต่งค่ะในเรื่องของตัวไฟท้ายใหม่นั่นเองค่ะ คันนี้มีการเปลี่ยนไฟท้ายนะคะ เป็นแบบไฟท้ายคาเยนกันนั่นเองค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะพอเวลาที่เรามีการดับเครื่องเริ่มสตาร์ทรถนะ ตัวไฟค่ะจะค่อยๆวิ่งกันมานั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีแบบนี้เลย อันนี้ในเรื่องของตัวแสงค่ะ ไม่มีการแยงตาแน่นอนค่ะ เวลาใช้งานกลางคืนนะคะ ปลอดภัยสบายหายห่วงได้ค่ะ และส่วนสำหรับฝาท้ายค่ะ ที่ได้ของรุ่นนี้ก็จะใช้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเข้ามาให้ค่ะ เรายังมีการติดเสริมค่ะในเรื่องของตัวปลายท่อเข้ามาให้ด้วยค่ะ ทางด้านนี้นั่นเองเห็นงานไหมคะ อันนี้จะเป็นงานของ HKS เข้ามาให้นะคะ ปลายท่อจะเป็นลักษณะใหญ่ ๆ แบบนี้เข้ามาค่ะ ใครที่ชอบในเรื่องของตัวเสียงหรือความกระหึ่มนะตัว HKS ทำได้ดีมากๆค่ะ อันนี้จะเป็นท่อเดี่ยวออกตรงนะคะ ใช้เป็นสีเคปลากันเข้ามากันนั่นเองค่ะ ส่วนภายในค่ะ การตกแต่งเนี่ยจะเป็นรูปแบบก็คือเน้นในเรื่องของการใช้งานที่ค่อนข้างจะสะดวกสบายค่ะ เพราะว่าเราได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาแบบนี้นั่นเองค่ะพวงมาลัยก็จะเป็นไฟฟ้ามาให้เราเรียบร้อยค่ะ พร้อมทั้งนะคะยังมีในเรื่องของตัวระบบช่วยเหลือการขับขี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control หรือว่า Lane Centering มีมาให้เรียบร้อย จอด้านหลังค่ะจะอยู่ที่ขนาด 8 นิ้วนะคะ ส่วนตัวจอกลางค่ะจะใช้อยู่ที่ 12 นิ้วกันนั่นเองค่ะ อันนี้คือใช้เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ มีระบบทัชสกรีนทุกอย่างเข้ามาให้ค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ ส่วนกระจกมองหลังทางด้านบนค่ะ จะใช้เป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงนั่นเองค่ะ แล้วก็ง่ายสะดวกสบายมากๆค่ะ ด้านนี้ค่ะจะมีช่องนะคะที่เป็น USB ค่ะ ใช้สำหรับการเสียบบันทึกกล้องมองหน้ากันนั่นเองค่ะ ภายในนะคะ ตัวมือจับค่ะทั้งเสา A และ B ก็จะมีมาให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนในเรื่องของการใช้งานของตัวเกียร์นะคะ ของเราจะเป็น 6 สปีดเข้ามาอยู่ทางด้านนี้นะคะ ใช้เล่นชิปบวกลบที่ตัวคันเกียร์ได้ค่ะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ คันนี้เป็น 2025 หรือว่าเป็น Euro 5 เรียบร้อยนะคะ จะมีตัวปุ่ม Auto Start Stop ทางด้านนี้เข้ามาให้ค่ะ โหมดการขับขี่เลือกปรับเล่นได้ถึง 4 โหมดกันค่ะ อันนี้เป็นตัวปิดเซ็นเซอร์หน้านะ ส่วนอันนี้ค่ะจะใช้เป็นระบบ ESP ค่ะ หรือระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถ อันนี้มีมาให้เรียบร้อยค่ะ เนื่องจากของรถเนี่ยที่เป็น 7 ที่นั่งนะคะของเราค่ะ ก็จะมีระบบป้องกันรถพลิกคว่ำที่ใส่เข้ามาให้แล้วค่ะ ใครนะคะที่มีการชอบตกแต่งเรื่องของช่วงล่างนะ แถมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าชุดนี้นะคะ ราคาเนี่ย น่าสนใจมากๆนะ ไม่เหมาะนะสำหรับคนที่อาจจะแบบเน้นความประหยัดนะ เพราะว่าชุดนี้ค่ะต้องบอกว่ามีความสปอร์ตและสามารถจ่ายได้นั่นเองค่ะ ใครที่ต้องการแต่งรถนะคะ ที่มีความหรูและไม่เหมือนท่านอื่นค่ะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันนุกได้นะที่เบอร์ 0636536114 ค่ะ หรือติดต่อ ID Line เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์กับ ID Line ไว้ให้นะคะ ไม่ว่าอยู่พื้นที่ไหนนุกมีบริการจัดไฟแนนซ์พร้อมส่งมอบรถที่ถึงบ้านที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย 100%เพราะเงินจองเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัทนั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะกับพี่คันนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ